หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมในฐานะองค์กรหลักของประเทศได้มุ่งมั่นอยู่เคียงข้างประชาชนให้เข้าถึงความยุติธรรมเพื่อสร้างความเท่าเทียมให้สังคมสงบสุข นับเป็นอีกก้าวสำคัญภายใต้การนำของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมุ่งเน้นการสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำในสังคมตอบสนองแนวทางการทำงานของรัฐบาลตามนโยบายยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชนซึ่งที่ผ่านมาทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรมล้วนให้ความสำคัญและนำไปขับเคลื่อนตามภารกิจส่งผลให้การดำเนินงานในภาพรวมเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับในสังคมมาโดยตลอด สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมดำเนินงานด้านกองทุนยุติธรรมโดยกองทุนยุติธรรมได้รับคำขอรับความช่วยเหลือ ห้าพันแปดร้อยแปด รายและมีการอนุมัติเงินให้ความช่วยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท กรมคุมประพฤติดำเนินการป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากผู้พ้นโทษโดยได้มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเฝ้าระวังความปลอดภัยของประชาชนและนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวมาใช้เป็นมาตรการทางเลือกแทนการจำคุกเพื่อป้องปรามไม่ให้หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนรวมจำนวนผู้ไกล่เกลี่ยทั่วประเทศกว่า สี่พันยี่สิบห้า คนพร้อมตั้งเป้าดำเนินการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนทั่วประเทศ สามร้อยหกสิบ ศูนย์ โดยสามารถลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนไปแล้วกว่า สี่สิบแปดล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท กรมบังคับคดีโดยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีซึ่งผลการไกล่เกลี่ยทำให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้ได้ไม่ต้องถูกบังคับคดีโดยที่ผ่านมาได้ไกล่เกลี่ยสำเร็จจำนวน สองหมื่นเก้าพัน เรื่องทุนทรัพย์รวม เก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ล้านหกแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หกสิบหก สตางค์ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกับบทบาทหน้าที่ในการดูแลเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดและเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมมีสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ ห้าร้อยสี่สิบสาม แห่งมีนักเรียนเข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสาม คนและมีสถานศึกษาระดับเข้มข้นหรือศูนย์การเรียนรู้จำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำหรือศูนย์แคร์โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้พ้นโทษผู้ถูกคุมประพฤติได้รับการติดตามผ่านศูนย์ Care Support จำนวนทั้งสิ้น เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คนมีงานทำจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ คน กรมสอบสวนคดีพิเศษเร่งปราบปรามขบวนการแชร์ลูกโซ่สามารถดำเนินคดีนายอภิรักษ์โกธิกับพวกในคดี Forex ทรี ดี มูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสาม พันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท สำนักงานกิจการยุติธรรมเน้นการพัฒนากระบวนการยุติธรรมพร้อมทั้งสร้างการรับรู้ด้านกฎหมายให้ความรู้เด็กและเยาวชนผ่านโครงการยุติธรรมอุปถัมภ์มีสถาบันการศึกษาเข้าร่วมแล้ว หนึ่งพันหกสิบหก แห่งมีการจัดกิจกรรมไปแล้วจำนวน แปดร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งและมีเด็กเยาวชนได้รับความรู้กฎหมายกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่สิบหก คน สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ขับเคลื่อนการบริหารข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลด้วยเทคโนโลยี Biometric Hub for J Justice สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดดำเนินการเชิงรุกยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดสามารถยึดทรัพย์สินได้กว่า สองพันหกร้อยสิบจุดห้าแปด ล้านบาทรวมทั้งเดินหน้ายกเลิกกฎหมายปลดล็อกพืชกระท่อมเพื่อให้ชาวบ้านใช้ตามวิถีชุมชน สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยส่งเสริมมาตรฐานการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในระดับสากลพร้อมทั้งนำเทคโนโลยี MySys Chatbot มีผู้เข้าใช้บริการรวมกว่า สองพันสามร้อย คน สถาบันอนุญาโตตุลาการมุ่งก้าวสู่การเป็นศูนย์ระงับข้อพิพาทชั้นนำของเอเชียจากการดำเนินงานที่ผ่านมามีผู้ประนอม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนและได้ดำเนินการด้านการประนอมข้อพิพาทไปแล้ว ยี่สิบหก คดีทุนทรัพย์ของคดีทั้งหมดรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเก้าล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้า บาท ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมภาคภูมิใจที่ได้มีบทบาทสำคัญในการอำนวยความยุติธรรมลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมและความสงบสุขในสังคมมาโดยตลอดและยังคงมุ่งมั่นพัฒนาขีดความสามารถในการให้บริการประชาชนได้เข้าถึงความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมและสร้างสุขให้ประชาชนต่อไปยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน กระทรวงยุติธรรม